เพราะฉะนั้นแฟนๆ ก็เตรียมตัวรับในวันวาเลนไทน์นะ
ใช่ครับผม วันวาเลนไทน์นะ
ช่วงเวลากี่โมงอะไรอย่างงี้มีในหัวหรือยังมีแผนหรือยัง
ก็เดี๋ยวมีโปรโมทเพลงใหม่ของผมกับพี่ฟิล์มใช่ครับก็ในวันนั้นก็คงอยู่กับพี่ฟิล์มแหละทั้งวัน
กี่โมง อ๋อ ครับผม อ๋อ
ทั้งวันทั้งวันเลยครับ
เดี๋ยวแฟนๆ ก็เรียกว่าได้เจอกันแน่นอนในวันแห่งความรัก
ได้เจอกันแน่นอนใช่ครับ
เต้า
หมายักษ์
หมายักษ์โอเคขอ
ก็โปรเจกต์ต่อจากนี้นะครับก็จะมีเพลงคู่ที่ปล่อยคู่กันกับพี่ฟิล์มนะครับเป็นเพลงปล่อยวันวาเลนไทน์
ว้าว
ไม่ต้องบอกว่าเป็นเพลงแนวไหน
เนี่ยกำลังจะถามเลย spoil เป็นเพลงเร็วเพื่อชีวิต ไม่ใช่หรอก
<laughs> ต้องไปเพื่อชีวิตเหรอ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่แนวนั้นหรอก
หลายๆคนก็ได้ฟังไปนิดๆหน่อยๆแล้วตอนที่งานที่แถลงข่าว
อ๋อ คือซึ้งแน่นอน
เป็นเพลงฟังสบายๆ
หรือไง อ๋อ listening
สนุกฟังสบายๆวันแห่งความรักอย่างเงี้ยหน่อยหรือจะเต้นกระจายก็ได้ครับตามใจคุณเลย
โยกโยกได้ โยก ครับผม
<laughs> แล้วก็โปรเจกต์ต่อไปหลังจากที่ปล่อยเพลงไปแล้วก็เดือนหน้ามี fan meet นะครับเป็น fan con ของแจมกับพี่ฟิล์มก็รับรองว่าสนุกแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วก็บัตรหมดเร็วมากตอนนี้ไหนขอ
อืม คือตอนเนี้ยโซเอา
ทำเป็นเหมียวๆอยู่ข้างใน
ฮะ
เล่นกับเด็กอยู่
อ๋อแบ๊วแบ๊ว
ใช่แล้วผมแบบเข้ามาเป็นหมาดุอ่ะ
อืม
แล้วพี่ฟิล์มเหมือนแมวน้อยอยู่ข้างในเขาก็เลยตั้งมันเลยเป็นหมายักษ์กับแมวน้อย
อ๋อเต้าหมายักษ์กับเต้าแมวน้อย่
ใช ก็มีทั้งด้อมมีอะไรแบบเขาไปทำกัน
อ๋อ โอเค